Será que sai como campeão?
มาหรือเปล่าฝั่งขวารอยาโก้จะโดดแฉลบ
Então vamos nessa.
แล้วเห็นตัวเปิดเม็ดแรกโดนจูก้าเข้าไป
Vem gelo por
ขวาเข้าจากบาเฮีย
por aqui, Juca também.
ชั้นสามยังว่างแต่พี่จะเข้าหรือเปล่า
Cabelão é um jogo que a Loops
โอ้โหมีหยอดระเบิดเช็คครับ
de forma alguma. Tem que ser perfeito, Carlão. Tem que entregar o melhor jogo.
ดึงละดึงเชิงถ้าเราเล่นอย่างเงี้ยได้ครับมีโอกาสจะ
Título. É
สวนไฟ
e entregar um
คุมดีๆครับกำแพงไฟไล่ก่อนบาเฮียโดนเผาไป
Lá tem Drax também.
ถือว่าไม่ได้เช็คคนครับ damage มันขึ้นแล้วโดดขึ้นชั้นสามหน้ามาแล้วลองเสี่ยงดู
Mais afastado.
ร้อยยี่สิบเอ็ดยังไม่ได้ยิงใบนะครับช็อตนี้
Olha onde o Iago trabalha por
ลองเสี่ยงลองเสี่ยงจูก้าว่ายังไงไนกี้บอยไนกี้บอยยังหามุมยิงไม่ได้ครับ
Que pode mudar o game.
แล้วกลายเป็นว่ายิ่งดันลึกแบบนี้มันไปโดนมุม snipe ของฝั่งเรานะครับสำหรับลูปแล้วจะดันกันหน้าระเบียงดันกันหน้าระเบียงแรกมาเป็นบาเฮียน็อกดาวน์ครับพี่เล่นไปทำไมครับเนี่ย
O primeiro
โอ้ไปฝืนฝืนยิงฝืนยิงนี่ไงฝืนนั้นเล่นไม่ได้โดนใบอีกนั่นแหละครับ เสร็จพี่เล้านี่ครับโอ้เกมรับพี่เขาดักอย่างเดียว นันโดเนี่ยนักพากย์อ่านนันด็อกไงคาร์ลอสอะ อ่านด็อกนันด็อกส์ แล้วยิงมาตรงนี้เรียบร้อย โอ้เหลือไนกี้บอยแบบนี้มอบครับยาโก้บอกรออยู่แล้วโดดมาดิโดดมาดิยาโก้ยิงอยู่แต่ว่ายาโก้ยิงไม่โดนเหมือนกันเอ้าแล้วข้างหลังมารับจบครับ เราคว้าแชมป์ประจำวันครับในวันนี้ รับสามสิบแต้มไป